ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเปิดคลิปมาก็คือแบบร้อนมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เรามาหาปลา อี พี สองค่ะทุกคน อี พี หนึ่งก็คือเก็บผักกูดผักกูดอย่างเดียว อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศในกระหว่าแหของน้องฝนน้องชายแล้วก็คุณแม่จานะคะ แล้วก็ชมธรรมชาติไปด้วยค่ะ สถานที่วาแหเนี่ยสวยงามเลยนะคะ นี่เลยค่ะน้ำกำลังไหลมานะคะ ทุกคนก็กำลังวาแหกันค่ะบนนู้นนะคะสวยสวย น้ำนี่คือเยอะจริงๆ ก็เลยหว่าแหก็ลำบากนิดนึงค่ะ เราโชว์ฝีมือน้องชายหว่าแหกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะข้าก่อนเนี่ยแม่น้ำนะคะโน้นเนี่ยมาถึงตรงนี้เลย คุณแม่คือกำลังหว่าขึ้นมาคารานุ่นนะคะ โอ้ยจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย น้ำมันแรงค่ะ ขึ้นมายากนิดนึงนะ น้ำแรงมาก ส่วนน้องชายนี่หว่านแหไปไปดูกันจ้าเดี๋ยวน้องฝนหว่านกันต่อจ้ะ สลับกันไปนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก ไม่รู้ได้ไม่ได้
โอ้โหที่ได้ละตัวเล็กออกไปแล้ว
ค่ะ น่าจะเอาขึ้นเร็วไปหรือเปล่า ก็เลยออกไปแล้วอ่ะ โอ้
ไม่เจอหรอ
หว่านแหลำบากนิดนึงอ่ะ เพราะว่าน้ำมันใหญ่เนาะ
ใช่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยอ่ะ
อืมจริง
ดีนะที่วันนี้ฝนฟ้าอากาศเป็นใจแต่ร้อนเลย
มันก็เลยลำบากนิดนึง ใช่ ไล่น้ำกลับบ้านเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ผักกูดเอ้ยไม่ใช่ ถ้าไม่ได้ปลาเนี่ยสงสัยต้องเก็บผักกูดกลับบ้านนะคะ วันนี้ ได้ปลานิดหน่อยอยู่นะคะ น้องชายหว่าไม่ได้ แต่คุณแม่หว่าแหอ่ะได้นะคะ ได้หลายตัวด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะคะ เนี่ย ได้หลายตัวเลย ต่อตัวอยู่นี่ตัวนึง เมื่อกี้น้องชายหว่าไม่ได้เลยน้องชายจะหว่าแหแบบเป็นเลขแปดอะมันไม่อ้าเหมือนคนของเขาอะ มันก็เลยไม่ได้เท่าไหร่นะคะนี่ ได้แล้ว ตะก้อนจ้ะโอ้โหเป็นยังไงคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะ
ว่ายสวยๆสิ
อุ้ยอยากได้อยากได้ วันนี้เรามาหาปลานะคะ
ดูดูเราใช้ได้หรือเปล่าดุน
ได้อยู่แล้วล่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปลาเหลือตัวใหญ่ ว้าวได้ปลาค่ะ โอ้โหบ่นไปเมื่อกี้บอกว่าหวานสอสามทีไม่ได้ปลาตอนนี้คือได้เลยนะคะ ว้าวนี่จ้ะปลาสวยๆนะคะปลาเหลือค่ะ โอ้
ไปหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะกระโดดไปแล้วอ่ะ วิได้อยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวนึงเนี่ยกระโดดไปแล้วมันไปสีเหลืองค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะไม่ทานแล้วนะเนี่ย มาจะออกไปแล้ว
โอ้นี่ได้ตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวเลยนี่นี่
เมื่อกี้ได้สีเหลืออยู่อ่ะ วิ ไม่ทานแล้วอ่ะมาออกไปก่อน
แหนี่ก็คือว่าไม่ดีแล้วนะครับพอมาใช้นานแล้วมาก็แก่แล้วนะครับ
ไม่กิน มัน มันเริ่มจนขาดแล้ว
ใช่ อันนี้ก็เป็น
จริงๆซื้อมาเอาใหม่แต่ว่าวันนี้
ยังไม่ว่างต้องทำทางวันนะครับอันนี้ถ้าทางเนี่ย
ใช่
แม่
เสียดายตัวเมื่อกี้ใหญ่อยู่นะ
แม่บอกว่าถึงการไม่เคยเกรงใจใคร <laughs> อยากเดินแต่ข้าข้าอย่างเดียว
นี่คือจะเป็นผลงานวันนี้ค่ะทุกคนก็ได้หนึ่งมื้ออยู่นะคะรัวกับผักกูดก็ได้ค่ะอร่อยอร่อยเลยนะคะเนาะ อี พี นี้คือพอมาหว่านแหก็สนุกสนานเลยนะคะถึงแม้ว่าได้ปลาน้อยค่ะก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศน้ำห้วยสวยๆเย็นสบายๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำคลิปที่นี่ค่ะเราชมว่าน้องฝนจะทำเมนูอะไรในวันนี้นะคะ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย